ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมตั้ม Auto Lift Tech นะฮะวันนี้เรามาอยู่ในรถยนต์เป็น Yaris Ativ นะครับและที่เห็นไปสักครู่นี้นะครับจะเป็นนวัตกรรมตัวใหม่เลยนะครับเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับของ Data System นะครับรุ่น Zion นะครับ เอ เอช ดี นะครับ Zion Plus นะครับตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่าความคมชัดนี่ตาแตกอะฮะชัดมากนะครับทัชสกรีนเลยนะครับตัวนี้เป็นจอแล้วก็กล้องรอบคันของ Data System เลยนะครับเป็นสินค้าตัวใหม่นะสามารถทัชสกรีนที่หน้าจอได้นะครับผมแบบนี้นะโมเดลรถนะครับสวยงามมากๆนะครับสามารถเลือกโมเดลรถได้ตามกับรุ่นของรถนะครับแล้วก็เลือกสีได้ได้เลยนะครับเนี่ยผมทัชสกรีนให้ดูนะเนี่ยสามารถซูมสามารถทัชสกรีนอย่างนี้ได้เลยนะครับหมุนมุมต่างๆนะฮะซ้ายด้านขวานะครับด้านข้างนะครับคือใช้ในการทัชสกรีนได้หมดเลยนะครับเข้ามาตั้งค่าต่างๆนะครับโหมดต่างๆมีหมดเลยนะครับหรือว่าจะเป็นการเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสีรถให้ดูดีกว่านี่ตัวนี้เป็น Toyota นะฮะเราเลือกสีได้เลยนะครับอยากได้สีแบบไหนนะครับ นี่ลองเอาสีสีเขียวดูไหมอ่ะเป็นไงฮะ <laughs> โทนสีมีเยอะมากเลยนะครับเอาสีชมพูก็ได้ฮะเนี่ยสีม่วงนอกจากฟังก์ชันการ ช่วยในการขับขี่แล้วนะครับเรายังสามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับเรียงไฟล์ตามนี้เลยนะครับลองกดลงมาดูสักหนึ่งไฟล์นะครับโอ้ตอนนี้กำลังขับขี่อยู่นะฮะจะเห็นได้เลยนะฮะกล้องหน้ากล้องหลังกล้องซ้ายกล้องขวานะครับเราสามารถดูทีละมุมได้นะฮะอันนี้ดูกล้องหลังเนาะเห็นรถที่ขับตามหลังเรามานะฮะหรือว่าจะดูพร้อมกันสี่มุมก็ได้นะครับลองดูกล้องหน้าบ้างนะครับภาพแบบบอกได้เลยว่าชัดมากนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับลองดูไฟล์อื่นๆบ้างนะครับไฟล์ก็ใช้งานง่ายนะครับทัชสกรีนเลือกตามวันที่และเวลาเลยดูความคมชัดนะครับ ชัดมากเนี่ยฮะเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเราจะรู้หมดเลยนะฮะว่ารอบรถเราเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่สุดยอดมากๆนะครับในรถนะครับแล้วก็จอตัวนี้จะเป็นจอรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็นแรมหก รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ Netflix J O O X Google Map YouTube นะครับเรียกได้ว่าครบครันนะฮะแล้วก็เร็วมากๆนะครับก็หากเพื่อนๆสนใจติดตั้งแบบนี้นะฮะก็ทักทายเข้ามาได้ที่ Auto Lift Tech นะครับมีบริการนะครับโอเคงั้นวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ